แรกเลย
แล้วพี่นันอยู่ปะแล้วพี่นันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว แอปไม่รู้
พี่มุกถามมุกที่หน้าห้องนอนอ่ะ
หน้าห้องนอน
เออแล้วพี่มุกก็ถามว่ามุกได้ใครพี่นันพี่นันก็
พี่แอปก็แอปไม่รู้เหรอ
เออพี่นันแอบ
อุ๊ย นางฉลาดอะ
อร่อยอ่ะ
เอาอีกไหม
ชิมยัง อร่อยมาก
อืม
จริงๆ
เพลงนี้ถ้าเป็นโคตรยากอ่ะ
ฉันชอบ เอ็ม วี มากเลยอ่ะ
บัวฮะ
เป็นเพลงโบอาเพลงแรกที่ อินเตอร์ go inter
แต่ถ้าบอกอาจจะชอบไอเนี่ย Love อะไรนะ Love
ไม่มีทางเสร็จ
ไม่เสร็จใช่ไหม
อืม ไม่มีวันเสร็จ ตราบใดที่ผู้ชายยังออกมาไม่ครบเหินฟ้าไม่เสร็จ
มันจะพูดดังทำไม
<laughs>
ไม่รู้ไม่รู้
เป็นซะอย่าง
คนละโป๊ะสองโป๊ะอะโป๊ะกันหมดอะฉันก็โป๊ะ
เป็นซะอย่างเงี้ย
พี่ฟุกกันแหละ
แกก็เหมือนกันแหละ
เหมือนตอนทำบราวนี่เมื่อกี้ฉันทำอร่อยกว่าแกอีก
ทำทำ ทำมุกมุก เออ ทำมุกมุกได้ใครในห้องแกลเลอรี่ บัดดี้มันก็นั่งอยู่ อ๋อ พี่ปุ๊กบอกไม่ได้สักพักเขาให้บอกได้ทีมเดียวกัน แต่เดี๋ยวค่อยบอกไอ้มุกหนูได้ตึงรู้เลยจ้ะ
ตึงเปลี่ยนแล้ว
อร่อย
อืมก็เลยเปลี่ยนกัน
เออดีละ
ตอนแรกบัดดี้มันคือ
ฮอร์โม แล้วแตงโมได้ยินปะ
ได้ยินเอ้ยตังโมไม่รู้ได้ยินไหมแต่พี่ต้นหรอเขาได้ยินละมั้ง ไม่กินดีกว่าเอากินให้หน่อยเลย
ใครจะกินองุ่นบ้างนะเราเอามา
อาทิตย์นี้บอสหลุดมาก
เอาเอาหุ่นมันจิ้มเนี่ย
อืม
เริ่มเริ่มละเริ่ม เป็นเป็นดิฟเป็นดิฟ
กินไม่ได้มากอร่อยมากไม่เป็นไร
อะไรนะ แล้วทีนี้อะไรนะ
อาทิตย์นี้บอสหลุดมาก ตลกตั้งแต่เขาออกไป ท่านเทวดา
เทวดา งงเลยอ่ะ
ก็ดีแล้วนี่
ผู้ชายเต้นเพลงนี้กันนะนะ
โอ้ยอร่อยมาก
ผู้ชาย
สวยมากพี่เบน
อร่อยมากจริงๆอร่อยจริง
คอเกาหลีนะจ๊ะอยู่ในห้องน้ำร้องแต่เพลงเกาหลีนะจ๊ะกับถังเบียร์
พี่เบนซ์น่ะชอบเออพี่เบนซ์ชอบเกาหลี
อืม
ร้องได้หมดนะจ๊ะ ทู พี เอ็ม ทู พี เอ็ม
อืม
อืม
พี่เบนซ์บอกว่าพี่ชอบเกาหลีนะอย่างเงี้ย
ไม่น่าเชื่อ